มากันอีกข่าวนึงนะคะทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงนะคะการเกษตรค่ะก็มอบวัคซีนป้องกันโรคลัมปีสกินนะคะ 20,000 โดสให้กับสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนมค่ะเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาหยุดการแพร่ระบาดโรคลัมปีสกินค่ะ นางสาวมนัชยานะคะไทยเศรษฐ์ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็ไปที่จังหวัดสระบุรีค่ะเพื่อมอบวัคซีนป้องกันไวรัสลัมปีสกินค่ะให้กับประธานชุมนุมนะคะสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กเพื่อจัดสรรให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมที่อยู่ในพื้นที่ส่งเสริมของอสคค่ะแล้วก็ทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ท่านก็ได้บอกนะคะว่าได้มีการมอบเวชภัณฑ์ยาฆ่าแมลงพร้อมถังฉีดพ่นให้กับสหกรณ์นมไทยเดนมาร์กด้วยนะคะในเขตพื้นที่ภาคกลางจำนวน 16 สหกรณ์แล้วก็จัดหาวัคซีนป้องกันโรคลัมปีสกินให้กับสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนมที่อยู่ในพื้นที่ส่งเสริมของอสคอีก 20,000 โดสในการนำไปฉีดนะคะเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่โคนมอีกด้วยค่ะแล้วก็ล่าสุดนะคะคณะรัฐมนตรีก็มีการอนุมัติงบกลางค่ะเป็นกรณีฉุกเฉินแล้วก็เป็นงบจำเป็นนะคะเพื่อควบคุมโรคลัมปีสกินในโคกระบือวงเงินนะคะอีกกว่า600ล้านบาทค่ะแล้วก็กรมปศุสัตว์ก็จะนำเข้าวัคซีนลัมปีสกินระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนเนี่ยนะคะรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ 360,000 โดสด้วยกันค่ะ